เฮ้ยตัวเองข้าวสวยมากเลยเนาะ เขียวมากเลยอะ
ข้าว เลยอ่ะ ดูสิ
โอ้โหบรรยากาศดีมากเลยอะ
นาเนี่ยนามีข้าว
แล้วในใจเราก็ยังมีเธออยู่ไหมล่ะ
แหละ
<laughs>
อะไร
เฮ้ยหัวน้ำมันหมดเลยว่ะ
อ้าว
เฮ้ยมันบิดไม่ขึ้นเลยอะ เฮ้ยบิดไม่ขึ้นเลยอะ
อือ
อ้าวทำไงดีอะตัวเองเข็นไป
ฮะ
เข็น
ให้นี่เข็น
เออ โอ้ยอย่างวะเอาเข็นเข็น ห้าขวบเออหมดอะไรเวลานี้อีก
โอ๊ยจะถึงบ้านง่ายไหมเนี่ย เหนื่อยแล้วตัวเองอะ
ฮะ หีหน่อยนึงดิ
โอ้อีกตั้งหลายกิโลนี้หิวข้าว
ฮะ หิวข้าว อ้าทำไงดีอะ
อะไรกินไหมอันนี้หิวข้าวมากเลยไม่มีแรงไม่มีแรงเข็นแล้วอะอีกตั้งหลายกิโลนี้หิวข้าว
ฮะ เฮ้ยบิดไม่ขึ้นเลยอะ เออตัวเองเห็นหนองน้ำไหม
เออ
ไปงมหาหอยปะเผื่อมีอะไรกินในน้ำ
มันจะมีเหรอ
เผื่อมีลองดู
ไปดิ
ไปไปไปหาอะไรกินในน้ำดีกว่าเออ
โอ้ยเหนื่อยอะ
ตัวเองลงไปงมไป
ตัวเองสิตัวเองเป็นผู้ชายอะ
อ้าว
นี่เข็นรถมาตั้งไกลแล้วนะ
อย่างวะ
จะเอาแรงที่ไหนมางมอีกอะ
อ๋อ
เอาเร็วจะนั่งรอ
จะมีไหมเนี่ยโอ้ดูฟ้าก็ครึ้มแล้วเนี่ย บ้านก็ไม่ถึงน้ำมันก็หมดอย่างวะ
จะมีสักตัวไหมหอยอะ แม่ ลองหาหา
เฮ้ย
อะไรอะ
ตัวเองอะไรเนี่ย
หุยปลาหมึก
เฮ้ยมาได้ไงอะ
โอ้
เฮ้ยมีปลาหมึกด้วย
อยากกินพอดีเลย
เฮ้ยมาใส่วะ เฮ้ยตัวเองสงสัยเทวดาฟ้าดินส่งมาให้เรามั้งเนี่ยเออรู้ว่าเราลำบากหากินยากอะ
ใช่
นี่ไปเราไปทำกินกันเถอะไปเดี๋ยวลูก โอ้ ร้อนมากเลยกว่าจะได้กินเนี่ยถึงบ้านง่ายมั้ยเนี่ย
หุย
เฮ้ยตัวเอง เฮ้ย มีคนเตรียมของไว้ให้ด้วยเฮ้ยสงสัยเทวดา เตรียมให้เราอีกแล้วอ่ะอุ้ยตัวเอง
ทำเลยแล้ว
เฮ้ยโอ้โชคเข้าข้างเรามากเลยวันเนี้ย
โอ
อุ้ย้
ยครบเครื่องเลย
มีครบเลยอ่ะ อย่างวะ โอ้
พูดตัวเอง
ฮะ
มีแตงด้วยของโปรด
หอไป ของโปรด
ประโยชน์เยอะ
ประโยชน์เยอะคือ
อมได้ไม่ใช่กินได
เฮ้ยเฮ้ย้ โอ้
โอ้ป้าป้ารีบทำเร็ว
จะทื่นอย่างเดียวเลยอ่ะ
รีบทำรีบทำ
เกินไปคุณนะ
หิวแล้ว
เอา
ปูเสือรอนะ
ฮะ
ปูเสือนั่งรอ
เหรอ เฮ้ยนั่งรอเหรอ
นอนรอ รีบทำนะหิวแล้ว
เออเออรีบทำอยู่เนี่ยโอ้อย่างวะ นอนเสย อืม รถน้ำมันบ่ได้หมดกูแกล้งดับกุญแจซื้อ ขากลับมึงได้อยู่แท้ สำบายดีนักบ่
เสร็จยัง
อุ้ยยังยังใกล้เสร็จแล้วแป๊บนึงนี่เออทำก่อนนี่ อู้อย่างวะ ว้า ตัวเองตัวเอง ตัวเอง ตัวเอง เสร็จแล้วเสร็จแล้วกินกินแล้วโล เอ้ารับเสยเออดีมึงไม่ต้องสแต็ก โอ้กินคนเดียวก็ได้วะอืม อืม อืม อืม
อะ
อืม
สุกแล้วเหรอ
อืม
ทำไมไม่เรียกอ่ะ
มันเรียกไหน กินไหมเนี่ย รับเสยเออดีมึงไม่ต้องสแต็ก เรียกคนจ่อยหมดแล้วเนี่ย
กินคนเดียวเลยอ่ะ
โอ้โห คนเรียกคนเจ็บคอ
กินด้วย
เนาะอย่างวะ
กินไปเยอะยังเนี่ย
อย่างเลยเป็นคำเดียวเอง
น่ากินจังเลยอ่ะ
เกินไปหัวหน้า
โอ้
อืม
ขอคำใหญ่ๆเลยนะ จะกินยังไงตัวใหญ่มากเลยอ่ะ โอ
อืม้ ระวังเผ็ดนะ
อืม
อื
อืม
ม จี๊ดจ๊าดเนาะ
อร่อยมาก
อืม
อืม
อืม อืม
นี่นะ
โอ้ อร่อยดีเนาะได้เนาะ จี๊ดจ๊าดมากเลยอ่ะ ว้าว โอ้ อืม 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 อร่อยมาก เปิดตัวเอง
หืม
วันนี้ประธานห้างขึ้นบ้านใหม่อ่ะตัวเองฝากบอกอะไรแกไหมฝากถึงอะไรไหม
ก็ วันนี้วันที่สิบสามเป็นวันดีประธานห้างขึ้นบ้านใหม่ก็ขอให้อยู่ดีมีแฮงอยู่อยู่แฮงมี
อยู่แดงมีฮี
อยู่แดงมีฮีร่ำรวยร่ำรวยเด้อ
สุขภาพร่างกายแข็งแรง
ค่ะเดี๋ยวจะไปยำไปเยือนดอก
สิ่ง ใช่สิ่งที่เคยกัดที่เคยด่าก็อย่าว่าเด้อนั่นกัดจริงใช่ไหม
เหมือนเดิมก็จะกัดเหมือนเดิม
อุ้ยเฮ้ยแต่วันนี้ไม่กัดคือให้แค่วันเดียววันคือบ้านใหม่
ใช่วันเดียวพอ
เฮ้ย
ที่เหลือก็เหมือนเดิม
คือเกา
คือเกาแล้วเนาะ
<laughs> เกินไปหัวหน้า กินตัว ตัวใหญ่น้ำราดเต็มเต็ม
มาเด้อประธานห้าง ปลาหมึกยักษ์
พี่น้องครับ ครับ น้ำ โอ้
ถามว่าเผ็ดไหม
มัด อืม อืม
ไม่ไหวแล้วเผ็ด
เผ็ดตัวเองไม่ไหวแล้ว
พอแล้วเนาะ
อืม
งานนี้คืนเทวดาไปเถอะ
อืม
ให้เทวดากินไปเถอะเนาะ
เหรอเอางั้นเหรอ
กลับบ้านไป
อืม อย่างวะ
ไปแล้วเดี๋ยวให้เทวดามากิน
ไปกลับบ้านดีกว่าอู้
เทวดามากินต่อกลับบ้านเลย
ไม่ไหวแล้ว โอ้ป้าตัวเองอิ่มแล้วอะ
ตัวเองเข็นนะทีเนี้ย
ตัวเองนั่นแหละเข็นนะ
ตัวเองแหละกินเยอะกว่า
ไม่เกี่ยวตัวเองอะนอนรอกินอย่างเดียวเลยนี่เป็นคนทำอะเมื่อกี้เนี่ย
แต่นี่กินแค่ตัวเดียวเองนะ
ไม่ต้องเลยตัวเองสบายเกินไปแล้วเมื่อกี้ก็นอนรอกินนี่ก็ทำคนเดียวงงงอยู่เอาเข็นเอออย่างวะ
อ่ะก็ได้อ่ะแล้ว
เกินไปวะนะ
อะไรวะ
โอ้
ก่อนมาก็เข็นกลับยังจะให้เข็นอีกอ่ะ
เอาเข็น
เอาแล้ว เออเออโอ้ เหนื่อยแล้วนะ
อืมสมน้ำหนามั้งบออืมกูตัววันน้ำมันเหมือน
ฮะ
ฮะ
เมื่อกี้มึงว่าอะไรนะ
ไม่ได้ว่าอะไรเลย
เมื่อกี้ได้ยินอยู่ว่าหลอกน้ำมันหมดน่ะหลอกให้เข็นน่ะออกมาเลย
มันหมดจริงๆเอ้าออกทำไม
ออกมาจะสตาร์ทดู
มันหมดจริงๆมันจะมองเอ้าเฮ้ย
ไม่เชื่อ จะลองดูสิหมดจริงไหม
เฮ้ยมันหมดเลยเอ้า
ไหนบอกน้ำมันหมดไง
เฮ้ย เอ้าเฮ้ยเอ้าเฮ้ยรอนะรอด้วยโอ้
เดินกลับบ้านเลยมึง
ยังวะเฮ้ยรอด้วย เฮ้ย โอ้